ขอแนะนำเนาะผ้าสินตาบ้านห้วยห่างเนี่ยจะเอิญบางบ้านอื่นจะเอิญผ้าลายแตงโมแต่บ้านห้วยห่างนี่เลยจะเอิญผ้าสินตาเนาะผ้าสินผืนหนึ่งเนี่ยมันจะมี3ส่วน มีโตสินแล้วก็มีหัวสิน แล้วก็มีตีนสิน ทอหัวเซ็ตแล้วก็มาทอโตสินแล้วก็มาทอตีนสินแล้วก็มางีบต่อกันเป็นผ้าสินผืนเดียวกันก็คือผ้าสินสินตาเนี่ยมี3ชิ้นต่อกันเป็น1ผืนก็การทอสมัยก่อนเนาะใช้กี่โบราณเนี่ย3 มือนั่นกี่ไหลผืนหนึ่ง
เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของไทยทรงดำ นอกจากผ้าซิ่น คือผ้าสบายหรือผ้าเบี่ยง เป็นแถบผ้าฝ้ายทอมือสีครามเข้มเกือบดำหรือสีดำ มีลวดลายประดับเป็นลวดลายของเส้นด้ายสีต่างๆ สลับสีกันอย่างงดงามที่ริมชายผ้า เป็นสัญลักษณ์ของคนสูงอายุที่มีอายุใช้ห่มเฉียงบ่าไปวัด หรืองานสำคัญ แม้แต่คนตายก็ต้องห่มชาวไทยทรงดำปัจจุบันใช้เป็นผ้าห่มหน้าอก ใช้ห่มคอ ใช้เป็นผ้าโพกศีรษะได้ มีลายขอกูดและลายดอกเต้า สื่อความหมายว่าจะมีความกตัญญูตลอดไป สำหรับสี มีทั้ง5สี แต่ละสีมีความหมายที่แตกต่างกันไป สีดำหมายถึงความเข้มแข็ง สีเขียวคือความอุดมสมบูรณ์ สีส้มหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสามัคคี สีแดงคือเลือดเนื้อของไทยทรงดำสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ รวมกันคือความกลมเกลียว ความรัก ความผูกพันของชาติพันธุ์ไทยทรงดำ
ทีนี้ก็ได้มาปรับปรุงเผามันใช้ใน ประเพณี ทั่วไปใดเมื่อไหร่ใช้ในประเพณีของไทยทรงดำอย่างเดียวเนาะ ก็ได้ปรับนะก็ได้ไม่เอ็ดเอาไว้เอ็ดผ่าคองกอเวลาไปฟ้อนไปล้ำเสื่องแกนเสื่องก้อนน้ำเซาแล้วก็เอามา ประยุกต์เป็นกระเป๋า พายเป๋าเปนะ เป็นลายนะจักหมอนแล้วก็มาเป็นกระเป๋าเป็นสายกัดแอวของประจายอันนี้ของประจายเนี่ยสายกัดแอวของประจาย
กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านห้วยห้าง จะทอผ้าใช้เองและทอขายเป็นหลัก รวมถึงการสืบทอดศิลปะการทอผ้าให้กับเยาวชนรุ่นหลัง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรได้นำผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาพัฒนาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยซีพอตสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนประกอบด้วย กระเป๋าพร้อมพู่มะกร ชุดเครื่องนอน ปลอกหมอน ผ้าคลุมเตียง และนี่คือเรื่องราวบนผืนผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำบ้านห้วยห้าง ตำบลหนองหลุม อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร ที่ช่างทอผ้าได้ตั้งใจถักทออย่างงดงาม เป็นความภูมิใจ รวมถึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่คอยส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้มาสวมใส่ผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง เสริมสร้างอัตลักษณ์ไทย สร้างรายได้สู่ชุมชน ผ้าไทยสวมใส่ได้จริง กระทรวงวัฒนธรรม รณรงค์สวมใส่ผ้าไทย สร้างอัตลักษณ์ไทย สร้างรายได้สู่ชุมชน